สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่เรื่องเด่นในเดือนนี้ของคุณจะมีอะไรบ้างไปรับฟังกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง จัดระเบียบทางการเงิน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ดาวพระพุธจะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณ กระตุ้นดาวอาทิตย์ในช่องการเงิน ทำให้คนลัคนาราศีกรกฎในช่วงต้นเดือน อ่า กุมภาพันธ์เนี่ย เข้าไปสัมพันธ์เรื่องของการเงินเป็นสำคัญนะคะ อาจจะมีการพูดคุยตกลงกับคนใกล้ชิด จะเป็นหุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้า หรือคู่คดีความนะคะ มันเหมือนมันจะต้องมาคุยมาเคลียร์เรื่องของหนี้สินหรือปัญหาต่างๆ ซึ่งดาวศุกร์และดาวอังคารเนี่ยค่ะ โคจรอยู่ในช่องอริ ในช่วง เอ่อ เดือนนี้มองว่าเราอาจจะยังรู้สึกเครียดหรือกังวลกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หนี้สินหรืออุปสรรคปัญหาหลายๆอย่าง ทำให้ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องมานั่งคุยกันนะคะ เรื่องของการเคลียร์หนี้ต่างๆ รวมถึงอาจจะเป็นช่วง อ่า ต้นเดือนที่คุณนะคะ จะได้ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อประกัน ซื้อของออนไลน์ หรืออาจจะเป็นซื้อเครื่องมือสื่อสาร หรือต้องใช้จ่ายเงินไปกับกลุ่มสังคมหรือญาติพี่น้องของเรา บางคนอาจจะเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของโซเชียลมีเดีย หรือเปิดธุรกิจในโลกออนไลน์มากขึ้น เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะต้องหาซื้อเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการไลฟ์สด หรือใช้ในธุรกิจออนไลน์ของคุณเพิ่มเติม เอาเป็นว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ มีการใช้จ่ายเงินค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะ เรื่องที่สอง งานเป็นใหญ่ ลูกค้าคือพระเจ้า ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารจะโคจรย้ายมาเล็งลัคนา แล้วก็ได้ตำแหน่งสูงสุดด้วยนะคะ เป็นมหาอุด ดาวอังคารเนี่ยมาจากช่องของการงาน ก่อนหน้านี้การงานของคุณนะคะ ตกอริ แล้วก็ดาวพฤหัสที่อยู่ในช่องการงานก็เดินถอยหลัง แต่ว่าในช่วงต้นเดือนของกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ตั้งแต่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป มองว่าโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ มาเล็งอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว แล้วก็ดาวการงานเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งสูงที่สุดของท่านเลยนะคะ ส่วนดาวพฤหัสที่โคจรกุมอยู่ที่ช่องการงานก็เดินหน้าเต็มที่มีดาวพระเกตคอยกระตุ้นช่วยนะคะ เป็นจังหวะดีๆของคนกรกฎในสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มทำ โปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นต้องว่าเป็นงานที่หิน แล้วก็ท้าทาย แล้วก็เป็นงานที่จะทำให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างมาก แต่ในช่วงแรกอาจจะยังมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าดาวอังคารโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูถึงสองดวงอะค่ะ ทั้งอาทิตย์และพุธเนี่ยนะคะ มาเล็งลัคนาของเราด้วยนะคะ ทำให้ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณเนี่ยมันยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องลงทุนกับกิจการหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ รวมถึงสภาพรอบด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือกลุ่มก้อนที่คุณเข้าไปสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ได้เข้ามา support คุณอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขสามเนี่ยโคจรเล็งลัคนาของคุณน่ะทำให้ในช่วงตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์เป็นต้นไปต้องระวังเรื่องของปากเสียงความขัดแย้งกับคนใกล้ชิดหรือว่าสถานการณ์บางอย่างอาจจะทำให้เราเกิดเรื่องของความเสียหายเรื่องของชื่อเสียงหรือการทำงานที่ผิดพลาดได้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งกันภายในทีมหรือว่าปัญหามาจากตัวลูกค้าเองนะคะหรือเรื่องของโปรเจกต์โครงการที่เรากำลังจะทำเนี่ยก็ยังไม่เข้ารูปเข้ารอยนั่นเองสถานการณ์อาจจะค่อนข้างตึงเครียดนะคะอาจจะต้องค่อยๆพูดจากันนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าดาวคู่ศัตรูเนี่ยโคจรเล็งลัคนาของเรานะคะอ่ามันจะมีเรื่องของการปะทะคารมนะคะตกลงกันไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าช่วงนี้นะคะดวงดาวโคจรสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเราอาจจะระวังเรื่องของเอกสารสัญญาหรือสิ่งที่ตกลงกันและการพูดจาให้รักษาน้ำใจกันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ประกาศประกาศสำหรับท่านที่เดือดร้อนมีปัญหาชีวิตสนใจเข้าร่วมกิจกรรมตรวจดวงฟรีหนึ่งคำถามทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะรับจำนวนจำกัดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับฟังคำทำนายกันต่อเลยค่ะ เรื่องที่สาม งานรุ่งโรจน์ถึงขีดสุด ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์จะมีกลุ่มดาวพระเคราะห์สามดวงโคจรยกย้ายในเวลาใกล้ๆกันนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรมาเล็งลัคนาได้เทวีโชคแต่เป็นพินทุบาทร่วมกันกับดาวอังคารดาวการงานและดาวอาทิตย์พุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะไปสัมพันธ์กับเจ้าเรือนปัตตนิ มองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปเป็นช่วงที่โดดเด่นในเรื่องของงานมากๆนะคะ เพราะดาวการงานโคจรเป็นมหาอุดแล้วยังโคจรร่วมกันกับดาวคู่มิตร คืออะไรก็ดีไม่เท่ากับมิตรเข้ามาหาในสิ่งที่เรากำลังจะทำนั่นเอง คุณก็จะมีโอกาสนะได้จับงานใหญ่หรือว่างานมันมีความคล่องตัว ปัญหาอุปสรรคต่างๆดูเหมือนจะลดน้อยลง มีโอกาส มีผู้ใหญ่มาเห็นความสามารถศักยภาพ บางคนอาจจะได้ร่วมทุน หรือได้ทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันกับครอบครัว คือคำว่าพันธุอะค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรมาเล็งลัคนาของคุณ แต่ว่าเป็นพินทุบาทด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับครอบครัวโดดเด่น หรือทำงานที่เกี่ยวกับพันธุ เช่นอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม ที่ดิน รถยนต์ ทำงานที่บ้านนะคะ ทำงานที่มันมีพันธุเหมือนแบบเป็นกล่องอะ พวกอาจจะเป็นคอนเทนเนอร์ หรือการไปออกบูธอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำงานเรื่องของออนไลน์ก็โดดเด่นนะ พวกร้านค้าออนไลน์อะค่ะ เพราะว่าดาวเกตที่แปลว่าเทคโนโลยี หรือว่าเรื่องของออนไลน์ยังโคจรอยู่ในช่องการงานอยู่อะค่ะ แต่หากคุณทำงานกับครอบครัวหรือมีคู่ค้าอาจจะต้องระวังนิดนึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ที่อยู่ในช่องของคู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยเป็นพินทุบาทนะคะ ถึงแม้ว่าจะดีกับเราแต่ก็ มีจุดรอยรั่วรอยร้าวอะค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนของคำว่าปัตตนิเนี่ยก็โคจรร่วมกันกับดาวการเงิน เหมือน เอ่อ คู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองอะ เขาจะมีอำนาจนะ มีศักยภาพในการแบบ เอ่อ กุมเงินเรา กุมเรื่อง เอ่อ สื่อโซเชียล หรือเขาจะมี connection อะไรบางอย่างมาก มากกันกว่าเราอะค่ะ ซึ่งถ้าหากเราตกลงหรือ control ในเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือการแบ่งงานกันทำไม่ดีอะค่ะ มันก็อาจจะเป็น อ่า รอยรั่วหรือรอยร้าวได้นะ เพราะเอาเขาเนี่ยเป็นดาวศุกร์ ศุกร์คือเรื่องของการ อ่า ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย บางทีการทำงานร่วมกันกับครอบครัวหรือว่าคู่ครองเนี่ย พอเขากุมเงินกุมอำนาจ อ่า เด็ดขาดเนี่ย เขาอาจจะใช้จ่ายอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เขาเห็นว่าสมควร อ่ะ ก็จะต้องตกลงให้ดีนะ บางทีเรามีคู่ค้านะในการทำงานของเราในช่วงนี้ เพราะงานเรามันเหมือนมันจะเข้ามามากๆอะค่ะ ก็ต้องตกลงคุยกันว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของใครมีอะไรบ้าง เราจะแบ่งผลประโยชน์อะไรอย่างไร และมองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ จากที่ดาวพระศุกร์เนี่ยเคยอยู่ใน อ่า ช่องอริ ก็โคจรมาเล็งลัคนา ก็จะเป็นช่วงที่บางทีงานเข้ามามากค่ะ อ่า ก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เราอะสามารถทำอะไรได้ตามใจเราบ้างละ อยากจะไปกินหรูอยู่ดีท่องเที่ยว พาครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะ เป็นเรื่องของการเงินโคจรเข้าสู่ภพมรณะ เรื่องที่สี่ ผู้ใหญ่ให้คุณ ทำบุญ กุศล หนุนนำ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพสุภะร่วมกันกับดาวราหู ทำให้ดาวราหูเต็มองค์ ราหูถือว่าโดดเด่นสำหรับคนกรกฎนะคะ เพราะว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ มองว่าในช่วงสิ้นเดือนนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของการทำบุญทำกุศล ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งเด่น เพราะว่าบุญกุศลอยู่ในช่องของคำว่าสุภะแปลว่าความเจริญก้าวหน้าจะมาสัมพันธ์กับเรื่องของการงานและมาถึงตัวเรานั่นเอง บางทีใครทำบุญแล้วนะคะ ก็อาจจะได้งานเลยอย่างปุบปับฉับพลัน และดาวราหูเกตอยู่ในช่องสุภะเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าคุณจะเข้าไปสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ที่บ้านของคุณนะคะ หรือผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วย หรือผู้ใหญ่ที่อยู่ ต่างถิ่นต่างที่บางทีอาจจะเข้าไปเยี่ยมนะคะ คนที่เราเคยนับถือ อาจจะทราบข่าวว่าไม่สบาย หรืออาจจะเป็นการเดินทางไปเยี่ยมโดยทั่วไปเนื่องในวันตรุษจีนก็ได้นะคะ รวมถึงสุภะก็เป็นเรื่องของต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกล เดินทางต่างถิ่น เดินทางต่างจังหวัด หรืออาจจะเดินทางต่างประเทศ ไปทำงานนะคะ อาจจะไปดูงานกับเจ้านาย ดาวราหูเนี่ยนะคะก็มาจากคำว่ามรณะ ดังนั้นมรณะเนี่ยจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้า ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมรณะ คือการเข้าเข้าไปแก้ไขปัญหา คือการเดินทาง คือการเปลี่ยนวิธีการทำงาน ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะทำให้คุณเข้าสู่จุดของความเจริญมากขึ้นนั่นเอง ทั้งเลขแปดเลขเก้าราหูเกตเนี่ยสัมพันธ์กับเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของโลกออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำธุรกิจต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็มองว่าในช่วงสิ้นเดือนก็จะยิ่งโดดเด่นมากขึ้นไปอีกค่ะ ขออนุญาตบอกบุญประจำเดือน ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายแผงโซลาร์เซลล์หน้าศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน ร่วมบุญตามศรัทธาโดยตรงกับทางวัดได้เลย ที่ธนาคารออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด ท่านที่ร่วมบุญแล้วสามารถรับสิทธิ์ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามกับชีต้า เพียงส่งสลิปมาที่ Line ไอ ดี Cheetah Astrology ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุ